มาพูดถึงเรื่องสัตว์กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์อ่าต้องถามคุณผู้ชมแล้วก็พี่ผัดไทยว่าปกติแล้วตื่นตั้งแต่เกิดมาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คิดว่าสวนสัตว์อะไรเป็นสวนสัตว์แรกที่ได้ไปเที่ยว
ตั้งแต่เกิดมาจนจะไปเกิดใหม่แล้วเนี่ยนะสวนสัตว์ที่รู้จักเป็นที่แรก
<laughs> ค่ะ
ที่รู้จักมาก็คือเขาดินวนาทันไหมวนาด้วยนะ
เกิดมาเป็นสวนสัตว์ดุสิตไปแล้ว
ดุสิตใช่ไหม
อันเดียวกัน
สมัยก่อนเรียกเขาดินวนายีราฟนี่เป็นอะไรที่แบบดีมากตื่นหูตื่นตามากนะคะแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ตื่นเต้นมาก ไม่อยู่แล้วย้ายไปแล้ว
หมายถึงสวนสัตว์อันนี้หรือเปล่าอันแรก
ใช่ใช่ค่ะ สวนสัตว์วันนี้นะคะ ข่าวดังในอดีตจะเป็นสวนสัตว์เขาดินวนาของพี่ผัดไทยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสวนสัตว์ดุสิตหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นสวนสัตว์อะไรที่เป็นสวนสัตว์แห่งแรกของเมืองไทยค่ะ
สวนสัตว์ดุสิตเป็นสวนสัตว์และสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และได้ทอดพระเนตรกิจการสวนสัตว์ของต่างประเทศว่า เป็นสถานที่ให้ความเพลิดเพลิน และให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์เป็นอย่างดี ดังนั้นหลังจากเสด็จนิวัตประเทศไทย จึงให้จัดสร้างสวนสัตว์ขึ้นในประเทศไทย
นี่แหละค่ะสวนสัตว์ดุสิตจริงๆด้วย
อืม
แต่ตอนนี้ย้ายแล้ว เห็นว่าไปอยู่แถวรังสิต
ย้ายไป ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการกระจายน้องๆสัตว์ทั้งหลายไปตามสวนสัตว์ต่างๆ ทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ
อืมแม่มะลิไม่รู้ไปไหนเนาะ
อ้าไม่รู้อาจต้องไปตามข่าวกันเอง
อ่า วันก่อนมีคนถามเหมือนกันว่าพี่ผัดไทยแม่มะลิไปไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้หาให้เขาเลยคุณผู้ชมทราบแล้วบอกมาด้วยก็ได้นะคะตอนนี้แม่มะลิย้ายไปจุดอยู่ที่ไหนแล้วนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เห็นมาเป็นเลี้ยงลูกเรามานะแม่มะลิเนี่ยพาไปดูไปดูฮิปโปไหมก็ต้องไปดูเขานะอืมนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่แล้วค่ะโด่งดังมากๆนะคะ
อืม
อ๋อไปอยู่เขาเขียวเหรอคะ
พี่เขาเคียวเหรอคะ
มีคนบอกแม่มะลิไปอยู่เขาเขียวแล้วอ่าได้ได้ทราบไปแล้วว่าแม่มะลิไปอยู่เขาเขียว
อ๋อ อ่ะไปดูแม่มะลิได้ที่เขาเขียว
ไปรู้แม่มะลิได้คือเขาเขียว
แต่ตอนนี้เขาเขียวก็ไม่ให้ขับรถวนแล้วนะเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อแบบสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นก็จะให้มีรถเขาจะมีรถเหมือนรถพานำเที่ยวแล้วนะคะ
เหรอคะ อืม ค่ะ
อุ้ยไปอยู่เขาเขียวก็ดีนะคะเพราะว่าบ่อฮิปโปที่เขาเขียวเนี่ย
ใหญ่
สมบูรณ์แบบแล้วก็ใหญ่แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากนะ
อืม อืม